จากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมแน่นอนครับคอมเมนต์มาเพียบเลยไวรัสคอมพิวเตอร์คืออะไรมาหาคำตอบกันครับ
BorntoDev
สวัสดีครับอยู่กับผมเปรม BorntoDev นะผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยพอเราพูดถึงไวรัสเนี่ยเรามักจะนึกถึงสิ่งที่แบบไม่ดีมีอันตรายต่อร่างกายใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นของอย่างเดียวกันครับแต่ไวรัสในรูปแบบของคอมพิวเตอร์มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราใช้โปรแกรม Word Excel PowerPoint ใช่ไหมครับมันก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์เรียนสาย ไอที เรียนสายวิศวกรรมคอมพิวเตอร์แล้วเรียนการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นพวกนั้นแล้วผมก็กลายเป็นไวรัสได้อ้าวแล้วไวรัสกับโปรแกรมปกติมันต่างกันยังไงคำตอบง่ายๆเลยครับผมก็คือไวรัสเนี่ยมักจะสร้างความเสียหายนะให้กับระบบคอมพิวเตอร์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ network ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลต่างๆหรือรวมถึงครับผมการแพร่กระจายครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ Word Excel PowerPoint อ่ะมันก็แค่อยู่ในเครื่องเราใช่ไหมแต่รูปแบบของไวรัสครับผมมันสามารถแพร่กระจายจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้นั่นเองครับถ้าเกิดถามว่าพี่ครับถ้าเกิดผมเขียนโปรแกรมปกติเป็นเนี่ยก็สามารถสร้างไวรัสได้ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับโดยมันมีนิยามง่ายๆครับในเรื่องของวิชา Computer Security หรือความปลอดภัยในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือบางครั้งครับผมมันเป็นรูปแบบของดาบสองคมครับถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเรารู้นะผมว่าระบบคอมพิวเตอร์ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมี bug นะเราสามารถเข้าสู่แอดมินได้เลยนะฮะโดยไม่ต้อง login ผ่านช่องทางนั้นผ่านช่องทางนี้แน่นอนครับผมถ้าเกิดเราเป็นคนดีปกติทั่วๆไปเนี่ยเราก็แค่ทำการอัปเดต patch ต่างๆใช่ไหมครับหรือรวมถึงการแจ้งเบาะแสบอกว่าคนอื่นเนี่ยเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนั้นขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นมิจฉาชีพหรืออยากจะฉวยโอกาสจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันจากเรื่องเรื่องเดียวกันเป็นไงมันก็ดูแบบก็จะต้องใช้พิจารณญาณใช้ วิจารณญาณกันหน่อยนึงเนาะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราควรที่จะทำยังไงนะผมซึ่งการที่เราเข้าถึงระบบของคนอื่นหรือว่าไปสร้างความเสียหายกับระบบของคนอื่นนะผิดกฎหมายนะครับตอนนี้แต่ก่อนที่เราจะไปรู้รูปแบบว่ามันมีประเภทอะไรมั่งเรามาดูประวัติกันก่อนครับว่าเฮ้ยใครเนี่ยมันทะลึ่งนะครับผมสร้างไวรัสคอมพิวเตอร์คนแรกๆของโลกเนี่ยพอเรามาเปิดในประวัติครับผมเราก็จะพบว่าในปี 1962 นะหรือในปีพ.ศ. 2505 เนี่ยประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วเลยนะฮะเราจะพบว่าทีมวิศวกรครับผมของบริษัท Bell Telephone Laboratory เนี่ยเขาได้ทำการสร้างเกมตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Darwin ครับโดยเกมตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบเกมคอมพิวเตอร์ตัวแรกนะที่มีการสร้างเป็นในเชิงของไวรัสครับโดยครับผมเจ้าตัวเกมตัวนี้เนี่ยฝังอยู่ในหน่วยความจำนะแล้วเกมเนี่ยได้ใช้คำศัพท์บางอย่างนะผมในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นั้นๆเนี่ยอย่างเช่นคำว่า supervisor เนี่ยในการกำหนดกฎเกณฑ์ในการเข้าต่อสู้ครับอ่ะเรียกง่ายๆเลยนะเราลองไปอ่านค่าข้อมูลข้อมูลหนึ่งอะว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยมีชื่อนี้หรือเปล่ามีเก็บข้อมูลนี้ไว้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเก็บไว้นะจะได้เข้าสู่เกมในรูปแบบนึงแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็จะเป็นเข้าสู่เกมในรูปแบบนึงมีค่าพลังที่แตกต่างลักษณะประมาณนั้นนะอันนี้คือเปรียบเปรยให้เข้าใจง่ายๆนะฮะโดยครับผมเจ้าตัวโปรแกรมดาวินเจ้าเกมดาวินเนี่ยเขา สามารถทำการทำสำเนาครับผมแล้วก็ทำลายตัวเองได้ครับโดยจุดประสงค์หลักของเกมนี้ครับผมคือการลบโปรแกรมของคู่แข่งทั้งหมดเลยนะที่อยู่ในเครื่องนะผมโอ้โหเรียกได้ว่ามันก็ดูอันตรายมากๆเลยเนาะซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวไวรัสเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะตัวที่ 2 ที่เขาเจอเนี่ยที่มันแบบดังมากๆเลยนะนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า Creeper ครับตัวนี้เนี่ยระบาดอยู่ในแบบวงการทหารของอเมริกาเลยนะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับโดยครับผมเจ้าตัวไวรัส Creeper เนี่ยแทบจะเป็นต้นแบบของไวรัสคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเลยครับเจ้าตัวโปรแกรมนี้เนี่ยจะสามารถครับผมเข้าครอบครองนะเครือข่ายโมเด็มอินเทอร์เน็ตต่างๆ แล้วก็ทำสำเนาครับผมไปยังเครื่องต่างๆเต็มไปหมดเลยครับทำการ broadcast ตัวเอง แล้วก็มีข้อความครับผมขึ้นมาเนาะเขียนว่า I am the Creeper catch me if you can ดูเทพอีกนะ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันเนาะโดยประเภทของไวรัสครับผมมันก็มีระดับความรุนแรงตั้งแต่เล็กๆ น้อยๆนะไวรัสแฟลชไดรฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็ซ่อนไฟล์ของเราอะไรอย่างงี้นะฮะจนไปถึงไวรัสที่มีความรุนแรงสูงครับโดยไวรัสที่มันโหดๆเลยก็อย่างเช่นตัว boot sector ไวรัสครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าไปทำการอ่านครับผมตรงส่วนของที่เรียกว่า master boot record นะออกมาก่อนครับว่าเฮ้ยตอนนี้เรามี OS อะไรอยู่จะให้ไปรัน OS ไหนนะครับผมตัวเนี้ยคือจุดเริ่มต้นในการกดปุ๊บแล้ว Windows ขึ้นมาโหลด Windows จากเครื่องเรา get ใช่ไหมซึ่งไวรัสบางตัวครับผมไปแฝงตัวอยู่ตรงนี้เลยครับเอาเป็นว่าแบบบางคนก็บอกว่าเอ้ยอย่าให้มันบูตขึ้นเลยนะอย่าให้มันเปิดเครื่องได้เลยนะหรือเปิดเครื่องได้ปุ๊บเนี่ยก็ให้มันลบไฟล์นั้นทิ้งลบไฟล์นู้นทิ้งโอ้โหเรียกได้ว่าเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะฮะซึ่งแน่นอนครับไวรัสแบบนี้ก็จะต้องระวังไว้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำลายเละเทะเลยนะครับรูปแบบที่2ครับผมอันนี้เจอกันบ่อยก็คือไฟล์ไวรัสครับก็คือเป็นไฟล์ที่คนปล่อยปกติทั่วๆไปนี่แหละเอ้ยโหลดเกมฟรีไหมโหลดโปรแกรมฟรีไหม crack นู่น crack นี่ crack นั่นบางครั้งไวรัสมันมากับไฟล์พวกนี้ครับอย่าลืมไวรัสเนี่ยมันก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่คนทั่วๆไปเขียนใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเราก็ไม่รู้เลยครับว่าโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมจริงดังนั้นแล้วสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยคือการติดตั้งแอนตี้ไวรัสต่างๆเนาะซึ่งพอพูดถึงแอนตี้ไวรัสต่างๆแล้วเนี่ยคิดว่ามีสปอนเซอร์ใช่ไหมไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ คุณแม่ได้โปรดรับรู้ด้วย
โดยรูปแบบแอนตี้ไวรัสเนี่ยจริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบเลยนะ โดยครับผมหลักการในการตรวจสอบเนี่ยว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ไวรัสไฟล์ไหนเป็นไฟล์โปรแกรมมันต้องใช้อัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนวิธีในการคิดค่อนข้างที่จะซับซ้อนจริงไหมถ้าเกิดเราลองคิดจินตนาการง่ายๆนะคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเหมือนเด็ก 3 ขวบที่มันคำนวณประมวลผลได้ไวมากๆเลย เราจะบอกเขายังไงดีครับว่าอันเนี้ยเป็นไฟล์ไวรัสส่วนอันเนี้ยมันเป็นไฟล์โปรแกรมปกติที่มันปลอดภัยคนปกติก็ใช้กันอ่ะซึ่งรูปแบบในการตรวจสอบพวกนี้เนี่ยมันมีหลากหลายกระบวนท่ามากเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวไฟล์ .exe ที่เรากำลังจะเปิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะตรวจสอบดูซิว่ามันมีคำสั่งที่จะไปลบไฟล์หรือ format เครื่องหรืออะไรที่มันอันตรายไหมแบบนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ครับหรือรวมถึงแบบบางกรณีนะฮะที่บอกว่าไฟล์เนี่ยมันมี signature มันมีแบบรูปแบบโค้ดที่มันอันตรายอยู่นะก็ตรวจสอบแบบนี้ได้เหมือนกันครับแต่แน่นอนครับผมว่าไวรัสเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันตามรอยกับแอนตี้ไวรัสใช่ไหมครับดังนั้นแล้วครับผมสิ่งที่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคือการอัปเดตเวอร์ชันของโปรแกรมแอนตี้ไวรัสหรือรวมถึง OS หรือรวมถึงโปรแกรมอื่นๆที่เราติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เพื่อป้องกันรูรั่วหรือช่องโหว่พวกนี้ ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีพวก worm พวกโทรจันต่างๆโอ้โหไวรัสอีกหลายประเภทเลยนะครับแต่ที่เรายกตัวอย่างกันพวกนี้เนี่ยก็เอาเป็นตัว top ตัวที่มันอันตรายแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับไวรัสก็เหมือนกับโปรแกรมปกติทั่วๆไปคล้ายๆกับตอนนี้เนี่ยเราสร้างหุ่นยนต์มาตัวหนึ่งครับแน่นอนครับผมหุ่นยนต์ตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตามบ้านก็ได้ใช่ไหมหรืออาจจะไปเป็นหุ่นยนต์สังหารแบบ Terminator ก็ได้ใช่ไหมครับดังนั้นแล้วสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือความรู้เราจะนำความรู้ไปใช้มันเกิดประโยชน์หรือว่านำความรู้ไปใช้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านก็เลือกกันเอาเนาะซึ่งทั้งหมดนี้ครับผมก็จะเป็นแบบสาระแบบเร็วๆเนาะของ BorntoDev ครับผมถ้าเกิดใครชอบถูกใจไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจหรือว่าติดตามได้ที่บล็อกของ BorntoDev ได้เลยเนาะอันนี้ก็มีเขียนไว้ให้หรือว่ามีอัปเดตเทรนด์ด้าน Computer Security ไว้ให้นะครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นอะไรอีกสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยตอนนี้จริงๆก็คิดไม่ออกเหมือนกันก็คือเอาจากคอมเมนต์นี่แหละนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าผมสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย